ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ fart gun นะผมหรือว่าปืนตดอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 14,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณไม่ถึง 500 ชิ้นเลยนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Minion 4นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนผมบอกเลยใครไม่มีของชิ้นนี้โคตรพลาดเพราะผมบอกเลย map ชิ้นนี้ ของแม่งทำโคตรดีนั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนดูนะผม detail ภายใน map นะทำดีไหมทำดีจัดอ่ะก่อนอื่นเลยครับผมนี่เลยครับผมมาดู quest ของเราก่อน quest ของเรานะผมให้เพื่อนวิ่งมาตรงตู้ตรงนี้นะหน้าเวทีนะผมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนสังเกตดูนะผมนี่เลยครับผมเขาให้ใช้ตั๋วทั้งหมดเนี่ย 2,000 ในการแลกปืนนะผมซึ่งของเนี่ยน่าจะลงมาเพิ่มนะเพื่อนเห็นไหมดูดิเขามีเวลาบอกด้วยนั้นเพื่อนก็ไปเก็บกล้วยรอนไว้ได้เลยครับผมส่วนใครที่ไม่มีเวลานะผมวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทนเล่นนิดนึงครับผมอยากได้ชิ้นไหนก็ค่อยเก็บซื้อเอานั่นเองอ่ะส่วนวิธีการแลกปืนของเรานั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยต้องใช้อยู่ที่ 2,000 กล้วยนะผมซึ่งกล้วยได้จากไหนได้จากการเล่นมินิเกมนั่นเองนั้นเพื่อนมินิเกมอันนี้นั่นเองนะผมอ่ะกดเข้าไปได้เลยผมจะเลือกเป็นด่านหนึ่งละกันโดยมินิเกมเน้นเพื่อนเขาจะมีเวลาให้เพื่อนด้วยผมคนไหนที่เข้าเส้นชัยก่อน3นาทีครึ่งเนี่ยจะได้กล้วย200เข้าก่อน5นาทีจะได้150แล้วก็เข้าหลัง7นาทีเนี่ยจะได้100กล้วยนั่นเองครับผมซึ่งภายใน map เนี่ยเขาก็มีกล้วยให้เราเก็บเหมือนกันนะผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเริ่มเลยละกันนะผมไป อ่ะหลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมานะผมเกมเขาก็จะทำฉากมาอย่างนี้นะผมเกมเนี่ยค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนั้นเพื่อนไม่นิดอะสำหรับผมนะผมไม่ชินด้วยอ่ะใครที่เล่นในมือถือก็ทนเล่นนิดนึงครับผมเกมเนี่ยค่อนข้างใช้สมาธินิดนึงครับผมอ่ะพอลงมาแล้วเนี่ยก็สไลด์ไปตามทางได้เลยนะเพื่อนอันนี้มันจะเป็นทางนะผมอ่ะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนดูอย่างนี้นะ ให้เพื่อนค่อยๆเล็งแล้วก็ลงนะผมใครที่เล่นตัวใหญ่เนี่ยผมแนะนำให้เล่นตัวใหญ่นั้นเพื่อนเพราะตัวเล็กเนี่ยบางทีนะผมกระโดดไปเนี่ยมันเก็บไม่ถึงนะผมอ่ะปึ๊บ โอเคผมจะวิ่งไปตามทางเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รับของให้เพื่อนๆดูนะผมกลัวว่าของเนี่ย มันจะหมดซะก่อนผมก็เลยว่าจะอัดคลิปเป็นแนวทางให้เพื่อนดูสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวที่เหลือเพื่อนๆก็ไปเล่นพอคนไหนที่เก็บกล้วยครบเนี่ยเพื่อนๆก็ไปแลกกันได้เลยนะครับผมอ่ะกระโดดตามมาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมมันจะมีเลเซอร์อย่างนี้ใช่ไหมพอเพื่อนคนไหนที่จะกระโดดออกจากเส้นอันนี้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆฟังดีๆนะผมให้เพื่อนหันหลังไปทางนั้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เพื่อนดูนะผม ปึ๊บ สไลด์ก่อน โอเคอย่างนี้เพื่อนๆจะหันหลังกระโดดไปทางนู้นใช่ไหมให้เพื่อนหันหลังมาอย่างนี้แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้นะผมเห็นไหมเขาจะกระโดดลงมาอย่างนี้นั้นเพื่อนแล้วก็นี่ตัวใหญ่คนไหนที่ไม่เล่นตัวใหญ่เนี่ยลำบากตรงนี้แค่นั้นเองนั้นเพื่อน อ่ะตัวเล็กของผมก็ต้องค่อยๆกระโดดเก็บไปทีละอันทีละอัน ทีละอันทีละอันนะมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนั้นเพื่อนก็ค่อยๆทนเล่นๆกันไปนะผม โอเคจึ๊บโอเค checkpoint เรียบร้อยกระโดดต่อได้เลย โอเคแล้วพอถึงตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้ให้เพื่อนกดปุ่มนะผมถึงไอ้สีเขียวเนี่ยเขาถึงจะขยับนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะกดปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นได้เลยนะผม เล็งดีๆแล้วก็เก็บไปนั้นเพื่อน สวยงามแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะผมอ่ะกดแล้วก็กระโดดอันนี้เราต้องกระโดดลงเชือกนั้นเพื่อนกระโดดเข้าเชือกปุ๊บโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนก็ค่อยๆเล่นไปนะผมระวังดีๆนั้นเพื่อนขออนุญาตเล่นก่อน ตรงยังโอเคตรงละสไลด์ตูดลงได้ ปึ๊บ ถึงยังวะ ปึ๊บขออนุญาตทางลัดเลยละกัน ทำเวลาผมทำเวลาอ่ะขออนุญาตทันหลังกระโดดต่อ ปึ๊บโอเค มันจะเสียเวลานิดนึงนั้นเพื่อนด่านแรกเนี่ยเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาให้เพื่อนดูละมันจะเสียเวลาไอ้ตรงด่านล่องหนเนี่ยเล่นแล้วก็หงุดหงิดนะเพื่อนโอ้ยผมไม่อยากจะนึกสภาพคนเล่นในมือถือเลยน่าจะมีปวดหัวบ้างละอ่ะปึ๊บโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนกระโดดเหมือนเดิม แล้วก็กระโดดข้ามไปนั่นเองปึ๊บ ปึ๊บ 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 เอ้า กระโดดถึงไหมโอเคนี่ครับผมลงมาตรงนี้นะแล้วก็ที่ปวดหัวน่าจะตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าขออนุญาตวิ่งไปดูหน่อยละกัน โอเคปึ๊บ อ่ะเนี่ยผมที่มันจะปวดหัวก็แค่ตรงนี้นั้นเพื่อน ปึ๊บโอเคอันนี้มันจะเป็นทางล่องหนนั้นเพื่อนเห็นไหมไม่ต้องรีบกระโดดนั้นเพื่อนแล้วช่องไหนที่มันเว้นว่างเนี่ยเพื่อนๆกระโดดข้ามนะผมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนกระโดดลงไปตายห่าแน่นอนนะผมเมื่อกี้นะ อ่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเพื่อน โอเค น่าจะไม่ทัน5ดาวนั้นเพื่อนน่าจะทันอันที่2แล้วผม เลี้ยวเยอะจังอ่ะเพื่อนโอเคครับเรียบร้อยกระโดดลงไปได้เลย แล้วก็อันนี้ก็คนไหนรีบก็กระโดดลงไปได้เลยนั้นเพื่อนถ้าไม่เก็บกล้วยตรงนี้ครับผมอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนรีบมาเหยียบปุ่มตรงนี้นั่นเองนะผมเหยียบไปเลย ตึบโอเคก็แค่นี้ก็เป็นอันจบด่านแล้วนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็กล้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้รางวัลเรามาอีกทีเนอะผมจำตอนที่ผมบอกก่อนเข้าเกมได้ไหมเพื่อนว่าเขาจะมีเวลาให้นะผมอ่ะไปดูกันเนี่ยผมเข้าหลัง5นาทีนะผมอุ้ยเราช้าไปแค่10วิเองไม่งั้นเนี่ยได้200แล้วอ่ะก็ประมาณนี้ผมสำหรับการหากล้วยนะครับ โอเคครับผมเล่นมา2เกมเนี่ยก็ได้มาประมาณ500นั้นเพื่อนแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ที่เขามีเลขนับเนี่ยก็คือ500ของวันนี้หรือเปล่าแล้วเขาจะน่าจะมีเวลาแลกหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะผมใครที่แบบพอมีข้อมูลยังไงเนี่ยก็สามารถมาอัปเดตได้เลยนั้นเพื่อนอันนี้ผมก็น่าจะไปเล่นให้ครบนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาแลกทีเดียวนะผมอันนี้ผมน่าจะไม่รับให้เพื่อนดูนะผมแต่จบคลิปนี้ไปผมก็ไปนั่งเล่นเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะใครที่ได้ของแล้วไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ